สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพฤหัสทุกคนเลยค่ะ สัปดาห์นี้จะเปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า สิงหาคมนะคะ สำหรับพฤหัสสัปดาห์นี้เรื่องทั่วไปเป็นไพ่ Judgment ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เป็นการเกิดใหม่ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น พัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ไพ่การเงินนั้นเป็นไพ่แปดเหรียญ การเงินยังคงคล่องตัวอยู่ค่ะ อาจได้งานที่ทำเงินได้มากกว่าเดิมด้วย หรือว่าได้เงินจากความทุ่มเท ความพยายาม จากทักษะพิเศษของคุณเอง ซึ่งมีแนวโน้มว่าการเงินจะดีและก็มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ การงานนั้นเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ เรื่องงานก็ยังคงรู้สึกไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ทำอยู่ รู้สึกเบื่อหน่ายกับความซ้ำซากจำเจ หรือว่าเบื่อที่เจอปัญหาเดิมๆค่ะ งานก็ไม่สำเร็จตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ จึงทำให้รู้สึกไม่ค่อยพอใจค่ะ มาดูไพ่สุขภาพนะคะ ขึ้น Tower ให้คุณระวังการเจ็บป่วยแบบกระทันหันด้วยนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุแบบไม่ทันตั้งตัว ให้แก้เคล็ดด้วยการบริจาคโลหิต หรือว่าเป็นการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแบบเล็กๆน้อยๆก็ได้ เป็นการแก้เคล็ดค่ะ มาดูไพ่ความรักค่ะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วย คนโสดจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกหลายคนจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ออกแนวรักพี่เสียดายน้องนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะ ระวังจะมีคนเข้ามาทำให้ชีวิตคู่สั่นคลอนค่ะ